ส่วนที่สอง เครื่องมือการอ้างอิงและการจัดการบรรณานุกรม งานเขียนทางวิชาการนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของตำรา บทความ วิทยานิพนธ์ ดุษฎีนิพนธ์ หรืองานวิจัยต่างๆ การอ้างอิงเอกสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องตระหนักรู้ว่าเมื่อนำเอาข้อคิด ความเห็น ข้อความ คำพูด ผลการทดลองต่างๆ ที่เป็นของคนอื่นมาใส่ในงานของตนเอง จะต้องแสดงแหล่งที่มาของข้อมูล ข้อความที่นำมาใช้อย่างเหมาะสม ชัดเจน และถูกวิธีตามรูปแบบการเขียนอ้างอิง ตามแบบแผนที่กำหนดใช้ และปัจจุบันมีเครื่องมือที่ช่วยในการอ้างอิงมากมาย ทั้งที่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูในส่วนความหมายและความสำคัญของการอ้างอิงค่ะ การอ้างอิงนะคะ เป็นการแจ้งให้ผู้อ่านได้ทราบว่า ใครเป็นเจ้าของความคิดหรือได้ทราบว่ามีงานหรือความคิดอื่นใด หรือของใครที่มาเกี่ยวข้องหรือมีอิทธิพล ต่องานเขียนดังกล่าว และหากสนใจอ่านเพิ่มเติม สามารถค้นหาต่อไปได้ โดยความสำคัญของการอ้างอิงและบรรณานุกรมมีดังต่อไปนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้อ่านทราบแหล่งที่มาของสารสนเทศ ที่นำมาใช้ในการเรียบเรียงผลงาน หากสนใจหรือสงสัยตอนใดตอนหนึ่ง ก็สามารถศึกษาหรือตรวจสอบเพิ่มเติมจากต้นฉบับได้ค่ะ เพื่อแสดงคุณภาพของผลงาน โดยตรวจสอบได้ว่า เนื้อหามาจากสารสนเทศแหล่งใด มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดค่ะ เพื่อให้เกียรติแก่เจ้าของผลงานเดิม ซึ่งเป็นการแสดงถึงความมีจริยธรรมทางวิชาการ หลีกเลี่ยงการลอกเลียนวรรณกรรมค่ะ รูปแบบการอ้างอิง การอ้างอิงงานวิชาการ เราจะพบเห็นรูปแบบการอ้างอิงสามลักษณะ ดังนี้ค่ะ การอ้างอิงแบบเชิงอรรถ Footnote เป็นการอ้างอิงที่แยกการอ้างอิงออกจากเนื้อหาโดยเด็ดขาด โดยให้อยู่ส่วนล่างสุดของหน้ากระดาษแต่ละหน้า เพื่อแจ้งแหล่งที่มาค่ะ การอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหา In-text citation หรือบางครั้งเรียกว่า การอ้างอิงระบบนามปี Author Date Citation เป็นการอ้างอิงที่อยู่รวมกันกับเนื้อหา ไม่แยกกันคนละส่วน เหมือนการอ้างอิงแบบเชิงอรรถ หรือแบบการอ้างอิงแบบท้ายบท ทำให้รูปแบบการอ้างอิงกระทัดรัดและยืดหยุ่นกว่า เพราะสามารถเขียนชื่อผู้แต่งให้กลมกลืนไปกับเนื้อหาได้ค่ะ หรือจะแยกใส่ไว้ในวงเล็บก็ได้ การอ้างอิงท้ายบทหรือท้ายเล่ม EndNote เป็นการอ้างอิงที่สะดวกเนื่องจากไม่ต้องพะวงกับการกะระยะเนื้อที่แต่ละหน้าของงานวิชาการ เพื่อเผื่อเขียนอ้างอิงเหมือนกับการอ้างอิงแบบเชิงอรรถ เพราะการอ้างอิงทั้งหมดจะไปรวมกันอยู่ที่หน้าสุดท้ายของแต่ละบทค่ะ ต่อไปเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างเอกสารอ้างอิงและบรรณานุกรมนะคะ เอกสารอ้างอิง reference เป็นรายการเอกสารอ้างอิงที่ปรากฏในการอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหาทั้งหมด โดยอยู่ตอนท้ายของแต่ละบท และรูปแบบการเขียนเหมือนกับบรรณานุกรม ดังนั้น รายการเอกสารอ้างอิงในส่วนท้ายเรื่อง จึงต้องมีเท่ากับรายการเอกสารที่ปรากฏในเนื้อเรื่อง ส่วนบรรณานุกรม Bibliography อาจจะมีการระบุการอ้างอิงในเนื้อหาหรือไม่ก็ได้ แต่ถูกใช้ในการประกอบการศึกษาค้นคว้าเพื่อให้เกิดแนวคิด ความรู้ และรูปแบบการเขียนบรรณานุกรม ของแต่ละที่อาจจะแตกต่างกัน การเลือกใช้รูปแบบใดก็เป็นสิทธิ์ของผู้เขียนที่จะเลือกใช้ค่ะ แต่เมื่อตัดสินใจใช้แบบใดแบบหนึ่งแล้ว ก็ควรจะเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ รูปแบบมาตรฐานการอ้างอิงและบรรณานุกรม การอ้างอิงและบรรณานุกรมมีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของสถานศึกษา สำนักพิมพ์ แหล่งเงินทุน องค์กรที่สังกัด และการประชุมที่จะนำเสนอผลงานค่ะ โดยรูปแบบที่เป็นมาตรฐานและนิยมใช้ ยกตัวอย่างมีดังนี้ เอ เอ็ม เอ Manual of Style ของ American Medical Association เป็นรูปแบบการเขียนอ้างอิงที่เป็นที่นิยมในสาขาแพทยศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ และชีววิทยาค่ะ เอ พี เอ Style ของ American Psychological Association เป็นรูปแบบการเขียนอ้างอิงสำหรับสาขาจิตวิทยา และเป็นที่เผยแพร่ในสาขาศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสาขาสังคมศาสตร์ ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้กำหนดใช้รูปแบบในการเขียนงานวิชาการต่างๆ ด้วยค่ะ Chicago Manual of Style ของ Chicago University เป็นรูปแบบการเขียนอ้างอิงในทุกสาขาวิชา ใช้ทั่วไป โดยเฉพาะเหมาะกับการอ้างอิง งานประเภทหนังสือ นิตยสาร หนังสือพิมพ์ และเอกสารที่ไม่ใช่วิชาการค่ะ เอ็ม แอล เอ Style ของ Modern Language Association เป็นรูปแบบการเขียนอ้างอิงที่เป็นที่นิยมในสาขามนุษยศาสตร์ ภาษาศาสตร์ และศิลปศาสตร์ค่ะ Turabian Style เป็นรูปแบบการเขียนอ้างอิงในสาขาทั่วไป นิยมใช้สถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษาค่ะ Vancouver Style เป็นรูปแบบการเขียนอ้างอิงที่เป็นที่นิยมในสาขาวิทยาศาสตร์ การแพทย์ เครื่องมือจัดการการอ้างอิงและบรรณานุกรม การเขียนหรือจัดการการอ้างอิงและบรรณานุกรม ผู้เขียนงานวิชาการมักจะประสบปัญหา เนื่องจากจะมีความยุ่งยากในการรวบรวมและทำเอกสารอ้างอิง ซึ่งมีรูปแบบที่หลากหลาย ดังนั้นการมีเครื่องมือช่วยในการจัดการการอ้างอิงและบรรณานุกรม จะช่วยอำนวยความสะดวกในการรวบรวมแหล่งอ้างอิง รวมถึงการจัดรูปแบบเอกสาร อ้างอิงในผลงานที่ถูกต้องรวดเร็วและใช้งานง่าย ซึ่งพบโปรแกรมที่มีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าโปรแกรมเชิงพาณิชย์ เช่น โปรแกรม EndNote และแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ที่เรียกว่าโปรแกรมแบบให้ใช้เสรี หรือ Open Source เช่น โปรแกรม Zotero และโปรแกรม Mendeley สำหรับบทเรียนนี้ขอแนะนำโปรแกรม Zotero และโปรแกรม Mendeley ค่ะ โปรแกรมแรกนะคะ โปรแกรม Zotero เป็นซอฟต์แวร์ Open Source ที่ใช้งานร่วมกับเว็บเบราว์เซอร์ Firefox Google Chrome และ Safari เพื่อเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ในการรวบรวมและจัดการข้อมูลเชิงอ้างอิง และจัดเก็บเอกสารฉบับเต็มในรูปแบบ พี ดี เอฟ เว็บเพจ รูปภาพ โปรแกรมนี้สามารถสืบค้นมาจากแหล่งต่างๆได้ เช่น ฐานข้อมูลห้องสมุด ฐานข้อมูลออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้โปรแกรม Zotero ยังสามารถแทรกรายการบรรณานุกรม เข้าไปในตัวเล่มวิทยานิพนธ์ รายงาน หรือบทความได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สามารถถ่ายโอนข้อมูลบรรณานุกรม ที่เก็บไว้ในฐานข้อมูลส่วนตัว สร้างรูปแบบรายการบรรณานุกรม ได้มาตรฐาน มีฐานข้อมูลเสมือนสมุดส่วนตัวที่ใช้ในการจดบันทึกช่วยจำค่ะ โปรแกรมที่สองนะคะ โปรแกรม Mendeley เป็นซอฟต์แวร์ Open Source ที่สามารถจัดเก็บข้อมูลบรรณานุกรม การจัดการหมวดหมู่ การอ้างอิง การแลกเปลี่ยนกับชุมชนออนไลน์ได้ โดยการทำงานของโปรแกรม Mendeley ต้องทำงานร่วมกับเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Google Chrome Firefox Safari Microsoft Edge เป็นต้น และมีโปรแกรมเสริม Extension ที่อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลบรรณานุกรม การจัดเก็บแลกเปลี่ยน รวมทั้งโปรแกรม Mendeley ยังได้พัฒนาเสริม เพื่อใช้งานร่วมกับ Word Processor ของ Microsoft Word ในลักษณะชุดเครื่องมือ Toolbar เพื่ออำนวยความสะดวกในการดึงข้อมูลบรรณานุกรม ที่จัดเก็บมาทำรายการอ้างอิง และรายการบรรณานุกรมท้ายเล่มค่ะ สรุปของบทนี้นะคะ การใช้สารสนเทศทางวิชาการที่เราสืบค้น หรือมีส่วนเกี่ยวข้องต่อการได้มาของข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์กับงานของตนเองนั้น เราจะต้องมีจริยธรรมในการผลิต รวบรวมจัดเก็บ เผยแพร่ หรือนำสารสนเทศนั้นไปใช้ด้วย หากทำผิดจริยธรรมแล้ว จะนำมาซึ่งความผิดทางกฎหมายร่วมด้วยค่ะ เนื่องจากการใช้สารสนเทศมีความเกี่ยวพันกับกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวกับการละเมิด ซึ่งมีโทษค่อนข้างสูงหากเราปล่อยปละละเลยไม่ป้องกัน ปัญหาความขัดแย้งจากการใช้สารสนเทศ ในทางที่ผิดก็จะทำให้มีความผิดทางกฎหมาย และอาจถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากเจ้าของข้อมูลหรือเจ้าของผลงานที่เราได้นำมาใช้งานได้ค่ะ การอ้างอิงก็มีส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่จะเป็นการแจ้งให้ผู้อ่านได้ทราบว่า ใครเป็นเจ้าของความคิด หรือได้ทราบว่ามีงานหรือความคิดอื่นใด หรือของใครที่มาเกี่ยวข้องหรือมีอิทธิพลต่องานเขียนดังกล่าว และหากสนใจอ่านเนื้อหาเพิ่มเติม สามารถค้นหาต่อไปได้ โดยการอ้างอิงและบรรณานุกรมจะมีหลายรูปแบบเช่น เอ พี เอ Style Chicago Manual of Style Turabian Style Vancouver Style เป็นต้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของสถานศึกษา สำนักพิมพ์ แหล่งเงินทุน องค์กรที่สังกัด และการประชุมที่จะนำเสนอผลงานค่ะ และด้วยความยุ่งยากซับซ้อนในการจัดการบรรณานุกรม จึงมีเครื่องมือช่วยในการจัดการอ้างอิงและบรรณานุกรม จะช่วยอำนวยความสะดวกในการรวบรวมแหล่งอ้างอิง รวมถึงการจัดรูปแบบเอกสารอ้างอิง ให้ผลงานถูกต้องรวดเร็ว ใช้งานง่าย เช่น โปรแกรม Zotero และโปรแกรม Mendeley ค่ะ